นักฆ่าสาวพราวเสน่ห์
อิฉันธรรมชาโรมานอฟกลับมาแล้วค่ะ
ตำนานตลอดกาลมือวางอันดับหนึ่งเรื่องการสอดแนม
ซึ่งภารกิจของดิฉันในวันนี้นะคะดิฉันต้องมาเก็บแก๊งมาเฟียที่ลักลอบค้าไก่ทอดผิดกฎหมายเกียรติของดิฉันดิฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะคนอย่างดิฉันจะไม่มีวันปล่อยมันไว้อย่างแน่นอนเลยค่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแก๊งมาเฟีย
ด้วย
อีฉันถูกลอบยิงฝากลูกเมียอีฉันด้วยนะคะ นี่ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ยแล้วอีฉันคือใครกันนะสองคนที่มันยืนอยู่บนตึกนั้นคือใคร นี่ฉันความจำเสื่อมเหรอเนี่ยฉันลืมไปหมดทุกอย่างเลยค่ะมีคุณเพียงแค่อย่างเดียวก็คือเหตุการณ์แบบนี้มันเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่กำลัง on air อยู่ในช่อง3ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:20 น.นั่นก็คือเรื่องเพชฌฆาตจันเจ้าค่ะเรื่องราวของสาวนักฆ่าที่ความจำเสื่อมเรื่องนี้สนุกมากครบรสสุดๆทั้งบูแอคชั่นตลกมันมากค่ะขำทุกตอนแถมเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพระเอกรองสุดหล่ออย่างมีนที่เคยเล่นละครกับช่อง3อีกด้วยค่ะใครไม่ดูนี่คือพลาดกับเพชฌฆาตจันเจ้ากดช่อง33ค่ะ